นี่ก็ให้นะตีหน่อย
เงินข่อยว่าถึงจักโตอยู่นี่
อ่าสมง่วงงามครับ
เออเออ
อีหน่อยๆจะมาเตอเราตอนนี้นี่
บ้านสารวัตรเจ้ย
ก็สามหาพอดี
ตัวนี้
ถามหาเด้อพอเนาะ
สามสิบห้าครับตัวนี้
ได
ซื้อ้
ได้ได้
เนาะพอเนาะ
เอาอีกยักห้าร้อยตีไว้บ่
เราจะเอาตัวนี้มาเนี่ย
ตีน้อย
เนี่ยก็พอไหวอินดิ
นี่ตัวนี้แม่ตัวนี้แม่
นี่พอที่
ตัวนี้เจ้าก็ ตัวนี้เจ้าก็ขายให้ผู้อื่นที่เหรอ
ตัวนี้ไล่ละสี่อะไรสี่สามมาดูที่สี่สอง ตัวละสี่สิบสองครับสองตัวนี้
คันจะขายไปพร้อมกันกับว่าที่ไม่ที่ละสามสิบห้ากับว่าไป
ว่าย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 
เท่าไรเท่าไรนี่ตัวนี้
เจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่าประกันทองเรียบร้อย
เบิดเลยเลย
ม่านครับเจ็ดหมื่นกว่าตัวนี้
เฮ้ยมันได้รวด
นี่ม่านครับนี่ม่าน ประกันม่านครับแดง นุ่มสีเต้าขายแข็งประกันเบิดบ่
โอเคเบิด
ประกันดำนี้ครับตัวนี้ม่านจักเดือนก็
หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าครับแดง เปิดราคาเจ็ดหมื่นกว่า
ครับ
มาตรฐาน นี่ครับฝากชมฝากแจ้ฝากเบิ้งนะครับงามตัวตัวนี้เบิ้งครับคอก
เอาโลดตัวนั้น อย่าสิว่าบ่มักมันบ่ขี้ไล่งัวนั่น
แม่สาวรายละสี่หมื่นกว่าครับตัวนี้
มันบ่ได้ขี้ไล่เสียข่อยนี่
ครับแท้แขกมาซื้องัวครับ
อย่ามักตัวเดียวกันงัวนั่น
งัวงามแม่นี่สามสิบหกครับเปิดขายแม่สาวหน่อย
เออให้ราคาเดียวกันได้คันมันเอาตัวเดียวเขาก็บ่ขายได้บ่หลุดสี่สามได้งัวนั่น
แต่ว่าคู่นี่ ขายแปดสิบ
หูคือกันเหรอครับหู
แปดสิบสามบ่สารวัตร
ตัวนี้เลย หนังดีคือกัน
เปิดคู่นี่แปดเท่าไหร่แปดแปดสี่เนาะ
เออแล้วเอาเลย
แหงซื้อได้แม่มันแดงมันแดงกันว่าจะโตงัว
คู่คู่ทูแม่สาว
เพราะว่าเอานี่ตัวนี้แหละไม่เตี้ยว่าเอา
มันมันแหงซื้อ
นี่แปดสี่ครับ
ตัวนั้นผู้อื่นมา
นะ
มันเงางัวมันเงามันเหลานี่
ประกัน จำนี้ทุกอย่าง
อืมมันเงามันเหลาดีตัวนี้ก็ได้
เจ้าตัวนั้นเจ้าเจ้าหัวจุ่มนี่
คู่นี่ครับ สี่สิบสอง ขายตอนนี้ท่าน
โต้งโต้ง
ตัวใด
จุงอีเดียวไปให้เรามึง
อีนี่บ่
เอออีย่างนี่แหละ
โอ้ยกลุ่มแล้ว
กำลังต่อรองนะครับ
ขอดักไหมนะ
กำลังต่อรองกันอยู่ท่าน
อยู่น้ำกันก็จะกินมันก็ล้าวดีคือกันล่ะ โอ้ตาหลังดีกัน
ขายครับ ตัดหลังไงครับ
เอาไล่ไล่แม่ระวังแม่ระวังย่างย่างมาย่างงามปันย่างแม่ปุ่น
เงาดี
ไม่ได้ย่าง
สี่สิบสองขายท่านตัวนี้ห้องนี้
แม่
ต่อรองกันเป็นห้องอะไร
ให้กับบาน
ไอ้ใหญ่หีใหญ่ ขาแข็งประกันเรียบร้อย
นี่ก็ได้สมแล้วตอนนี้ก็ตัดต้นเขานี่ก็ได้สมเหมือนกันนี่ ได้สมก็จะโตน
ตัวนี้ก็หนาใหญ่
ผมเบิ่งแม่แต่หลังว่า
แดง
เบิ่งแน่เขาใหญ่
บอลมันยืนยืนก็ง่าย
โอ้ยยืนแบบจับ
สี่สิบสองกันตัวนี้ขายห้องขายต่อกำลังต่อรองกันอยู่ท่าน
ข้างอยู่เหลือสามสิบสี่ได้บ้าน
มักแม่ม่านกันครับเจ็ดหมื่นกว่าหกเดือนกว่าม่าน
ทำแท้
พอจะแขกก็ดูครับมันต่องอยครับ บ้านใหม่เจริญครับ
ให้ให้เบิดตัวอย่างครับให้เบิดตัวอย่าง
ประกันเบิดทุกอย่าง
มาแดด
ได้ตัวมันตัวกูขึ้น
โอ้ยตกเลยเนี่ยยังเหมือนเจ้าน้อยเดียว
เหมือนนะครับนี่เปิดช่องไหมครับตัวนี้
อยากได้เจ็บนี่กสิรถ
งัวเขาบ่ได้ผูกในลำ
ถ้ากันว่างหาเดียว
หน้าขวดตัวนี้ ม่านเหลี่ยมหกเดือนกว่าประกันม่าน
นี่เราตัวว่าเดียว หายบ่ หายอยู่ดอก
มึงเนี่ยมันยืนยืนมาตัวโตมึงยืนงามเบิดเลยมึงเนี่ย
ครับ งัวงามครับงัวงามเดี๋ยวฝากส้มฝากแซ่ไว้นะครับ
จะหยาดมั่วกันได้สองคนนี่
ใส่บ่พูดถึงอัน
ถ้ามาส้มงัวฟาร์มสารวัตรเจยครับตัวนี้
มันมันเด็กมันมันเด็กขยางคือกันหลายอีนี่ก็ได้ตาหลังดีกัน
ตัวนี้สามสิบหกขายอีสาวหน่อย
ท้ายเขาท้ายเขายังก็ดีกันนี่ เออ
หาแข่งไง
ใหญ่คือกันเบิด
นี่ไง นี่เบิด โอเคเลยครับสวัสดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าว่ากันใหม่ถ้าสิพาชมอีกขอกงามๆสวัสดีครับ